โอ้บัดนี้ปีนให้เบิดทุกทางเนาะปู่บัดนี้
ต้องปีนต้องปีน
ครับอืม
อย่าไปเสียมัน
เออ
เขาเสียเสียเขาคันเฮ็ด
เออเสียสายตาอยู่
เสียสายตาก็เสียได้บ่คักเขาต้องเฮ็ดแบบ
เออ เออเออ
แต่
เสียดายหลาย
มันแม่น
ครับ
เสียดายหลายพี่น้องเนาะ
มันเฮ็ด
อืม
เขาเฮ็ดมาก็
เลขเชือก
เออ
เลขเชือก
แต่เลขเพิ่นยังเฮ็ดได้เนาะ
ครับผมอืม
แม่นครับ
เพิ่นเฮ็ดให้เป็นเก้าเก้าเจ็ด
เออ
อ่า
หกสองหกสอง
ครับ
ก็ได้เขาเขาก็ต้องเฮ็ดได้แหมเนาะ
ครับ
อ่า
ครับอืมเราต้อง
ครับ
บ่เฮาเฮ็ดกับมือเนาะเราต้องปีนมาบัดนี้
เออ เออปีนหาเอาแล้วว่าติ
เนาะ
ครับ
จะแม่นงามคักปีน
บัดนี้
ศูนย์
มา
บัดนี้
หกห้าศูนย์หกสองเนาะ
เออ
ศูนย์เก้าห้าไปสั่นนะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับเลขเชือก
เออ เออ
อืม
เอารอติดตาม
ครับผม
มันก็ออกเลขหน้าพุ่นนี่ล่ะ
อ่า
เออ
ออกเลขหน้าอย่างเต็มๆเลยเด้
โอ้ศูนย์เก้าศูนย์หกห้า
แม่นครับ
ห้าศูนย์
ศูนย์เก้าห้า
เก้าศูนย์ห้านี่
เก้าศูนย์ห้าโอ้แม่นนี่ไปเอาข้างหน้า
เก้าศูนย์ห้า
แม่นสามตัว
อืมแต่ว่าเลขท้ายเขาบ่บ่ปิ้นเอา
บ่ปิน
คันปิ้นนี่ถือรางวัลที่หนึ่งเลยแม่นบ่ปู่
พิลึก
โอ้
ถึงว่าที่หนึ่ง
สำหรับเลขเอ่อนิมิตปูกะ
โอ้ยหม่องนั่งพุ่นแหล้ว
ครับ
เนาะ
ครับ
สร้างหอมา
เออสร้างหอมาสองตัวอีก
เออ สร้างหอมานี่
โอ้
สองเก้าสอง
โอ้ยเนาะอืม
เก้าสองเก้ากลับหัวเป็นเก้า
เออ
เออ
สองหก
เออ
นี่เดียว
เออ
นิมิตเห็นสร้าง
เป็น
ครับ
มันต้องแปรพร้อมเลยเนาะ
เออ
ครับ
คันเขาบ่แปรเขาก็เอาตรงเลยมันก็บ่แม่น
อืม
แต่ว่าไปเอาแต่เก่าๆแล้วบัดนี้
อืม
บัดนี้ก็ว่าอยู่มันสองขาก็บอกว่าสองขา
เออ
เออลอย
เออ
สองขาหน้าสองขาหลังปู่
มาติ
ครับ
ว่าแม่นบ่
ครับผมอืม
แม่นครับ
อันอยู่กลางเนี่ยมันสร้างมันเก้าเอาเก้ากับหกก็อยู่กลางแล้วนะ
เออ เออ เออแม่น
แม่นเก้าก็พกกับตัวเดียวกัน
เฮาเนี่ยมันผู้ผู้รวมเองเนาะ
เออ
เออ
ให้เฮาผู้รวมเอง
เออ สองขาหน้า
โอ้ยตั้งหลายคน
ไหลมาว่าติ
เก้าก็พกตัวเดียวกันนะเก้าสองเก้าสองเก้าหก
นั่น
เออ
สองหกนะ
จังว่าแหละตั้งหลายคนก็ยังบ่บ่พากัน
อ่า
บ่สลาดอีก
บ่บ่อวยเอาอยู่
บ่ก็สิบ่นั่นมันสิหลายตีไปหลายน่ะปู่
เออ
เนาะตีหลายหดว่าเฮาเอาให้หลายเนาะ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆน่ะฝันเขาดี
อืมครับผมเอางวดนี้ฝันว่าจั่งใดปู่
แต่หั่ง วันนี้ฝันเต็มตองวันเลยเป็นวันพระมื้อนั้นน่ะ
โอ
เอาครับผม้เนาะมาฟัง
อืม
ตอนตีสี่
ครับ
ครับ
ตีสี่แล้วเด้
อืมงวดที่สี่แล้ว
เพราะว่าปู่นี่ตั้งนาฬิกาตีสี่ครึ่ง
ครับ
ครับ
สิลุกขึ้นไปสวดมนต์
ครับผม
อืม
ลุกที่ตีสี่ครึ่งไปมาล้างหน้าแปรงฟัน
ครับ
สิไปสวดห้าโมงห้าตีห้านะ
ครับ
เออ
ก่อนจะลุกเราฝัน
เออ
ฝันว่าไปแต่บ้านหลังเก่า
ครับ
บ้านแม่นะมาล้างแม่นะว่าเพิ่นเสียไปแล้ว
เออ ครับ
เพิ่นก็เสียหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
ฝันว่าไปหาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นรถนั่งอยู่กับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ครับ
เด็กน้อยน่ะกำลังคลานนี่พันละอย่าง
อ๋อ
อืม
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิงกำลังคลานอยู่บ่องบนอยู่น่ะมันหกฝอยหกฝุ่นแหละก็เลยกวาดให้เพิ่นกวาดให้เพิ่นแบบไปกับไปกับอาจารย์เลย แต่ว่าอาจารย์เลยเราเป็นพระปัจจุบันนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเราผัดนุ่งกางเกงยีนบาดนี่
อืม
อ๋อ
ใส่เสื้อสีลาย
ครับ
ลายแดงใส่เสื้อลายแดงสักนี่ลายลายลายตัดตัด
อืม
อืม
เอา หลวงอาจารย์คือบ่ลงผ้าจีวรใช่ไหมสึกแล้วแล้วเราว่า
โอ้
โอ้
เออสึกแล้ววันนี้สิมาซื้อหน่อไม้ว่าซั่น
เออ
ครับผม
อืม
ซื้อหน่อไม้สิว่าซื้อหน่อไม้น้ำยายซั่นแล้วว่า
อืม
อืม
สิซื้อหลายบ่ได้ยายว่ายายถาม
ครับ
ซื้อหลายบ่ได้ล่ะซื้อร้อยหนึ่งแล้วว่า
สี่ร้อยหนึ่ง
ซื้อร้อยหนึ่ง
ครับ
ก็เอาดีเงินร้อยนะ
ครับ
ครับ
แล้วน่ะจกเงินร้อยมามาให้ใส่มือปูแล้ว
ครับผม
ครับ
ปูก็เลยเดต่อให้ให้มาลัง ให้แม่น่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
เพิ่นก็รับเอาเด้
อืม
โอ้
ฝันเห็นผู้เฒ่า
บัดนี้ <coughs> กะกะแม่น่ะเพิ่นก็บ่ละเฒ่าปานใดดอก แต่เพิ่นเสียน่ะอายุ เอ่อ หกสิบเจ็ดปี
ครับ
ว้าย
ครับ
อายุเพิ่นเสียน่ะ
มามาอีก
ปีเพิ่นเสียน่ะ
โอ
มามาอีกบ่ปู
้
แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เป็นผู้หญิงแม่นบ่
ครับ
ครับ
เด็กน้อยก็เป็นผู้หญิง
อ่า
อืม
ผู้หญิงนี่น้ำสี่
ครับผม
อืม
น้ำผู้เฒ่าเก้า
ครับ
ครับ
อ่า สี่ก็เด็กน้อยหนึ่ง
อืม
เด็กน้อยกับผู้หญิงเป็นสี่
ครับ
หนึ่งสี่
อืม
มา
เก้า เก้านี่ผู้เฒ่า
อืม
แล้ววันนี้เดเงินร้อยหนึ่งมันเป็นหนึ่งศูนย์กับศูนย์ศูนย์เลย
ครับ
แต่ว่าตอนหลักๆมันเนี่ยคือเงินร้อยพวกนี้
อืม
เงินใบร้อยนะ
ครับ
พับบ่แม่นผือเด้พับ
อ๋อ
พับเห็นในหลวงอยู่
ครับ อืม
ในหลวงรอเก้า
ครับผม
ในหลวงรอเก้าใส่แว่นนี่ล่ะ
อืม
เงินใบพับนะเอาให้เพิ่น
อืม
เพิ่นก็ส่งต่อ
ส่งเพิ่นส่งมาแล้วปู่ก็ส่งต่อให้เพิ่น
อืม
ผู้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 ไปนำกันนะผู้ซ้ายน่ะ
ปู
ผู้
อืม
ส่งต่อให้แม่
ปู่น่ะส่งต่อให้แม่แล้วก็ใส่มือเพิ่น
อ่า อ่า
หน่อไม้ก็หาละได้ดอก
ครับ
เออ
หน่อไม้น่ะยุดยุกก่อเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
ไปหักเอารถท่านเพิ่นว่า
อ๋อ
คำว่านอกันหนึ่งดิ
ครับ
อ่า หน่อไม้น่ะหนึ่ง
อืม
เด็กน้อยกันหนึ่ง
ครับ
เออ
ผู้เฒ่า
อืม
สี่
อืม
ผู้เฒ่าเก้า
ครับ
ครับ
ผู้ชาย
อืม
ห้า
อืม
ปูก็รวมใส่กันแล้ว
อ่า
อืม
มันหลายตัวอยู่
ครับ
แต่เอาตัวเดียวพอ
ครับ
อ่า
เอาตัวเด็กหลักมันน่ะคือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เออ
หนึ่งสี่กับหนึ่งศูนย์กับศูนย์ศูนย์
เออหนึ่งศูนย์ศูนย์
แม่น
ที่เนี่ยเงิน
หนึ่งศูนย์ศูนย์เงินร้อย
เงินใบร้อย
เงินไปร้อย แล้วมาฝันอีกได้คืนต่อมาหั่น
หืม
อืม
ฝันอีกบ่ปูเอาฝ้าวฟังไปเรื่อยๆสักพี่น้อง
เออ
<laughs>
มาฝันอีกอะ
ครับผม
ฝันว่า
อืม
นี่จะ
อืม
มื้อนั้นประจำในมื้อนี้คือสิลืม
อืม
อืม
ฝันคืนต่อมาล่ะ
ครับ
อืม
คืนต่อมาอีก ฝัน อย่างเดียวเดี๋ยวเขียนทวนทวนมาก่อนจำได้แม่นอยู่เด้มันลืมเมื่อวานเนี่ย
อืม
นี่ลืม แต่ว่าตีแล้วก็เป็นได้เลขหนึ่งสี่น่ะ
โอ
คืนรุ่น
อืม
้โอ้โอ้
มาก็ได้
ครับ
ตีไว้แล้วดิ
เออ
อ่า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 
ปูน่ะตีไว้แล้วเลขน่ะ
โอ้ คือว่าตัวเน้นๆคือหนึ่งสี่นี่ล่ะ
ตัวนี้คือหนึ่งสี่
อื
ครับผมอืม
ม
แต่ความฝันน่ะมันจะ มือฝันน่ะจำได้แม่นอยู่มือมือแกล้งมาแล้วน่ะจำได้แม่นได้เว้าแหน พวกมาขับรถพับไปวินบาทอยู่
ครับ
เมื่อคืนนี่ฝันยังสั้นทีเดียวซั่น
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อว่ามื้อเช้ายังบอกอยู่คันมื้อเช้านี้บอกผู้เป็นพายย่ามให้นะว่า คันสิซื้อซื้อหนึ่งสี่ตัวเดียวพอออกแล้ว
โอ้ ครับผม ตัวเน้นๆต่อของปูคือหนึ่งสี่
แม่จักปีกับปู
แม่หกสิบเจ็ดเพิ่นเสีย
นี่ละนี่ละ
แต่ว่าเลข
อืม
เลขกันเลขที่ยกโลงศพเพิ่นมือเพิ่นตาย
อืม
น้องซ้ายเพิ่นเห็น
อ่า
หนึ่งสี่
โอ
โอ้
แล้วบัดนี้เลขออกงวดนั้นน่ะหนึ่งสี่
้
โอ
อื้ ม
อืม
เลขออกงวดเพิ่นตายน่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
หนึ่งสี่ตรงๆเลย
ครับ
น้องซ้ายเพิ่นได้ ว่าแม่นได้ห้าพันอยู่บ่งวดนั้น
โอ
อืม้
ครับ
นี่ล่ะว่าแต่บ้านหลังเก่าบ้านเลขที่สามสองสอง
อืม แต่ว่าฝันเกี่ยวแต่กับเพิ่นเนาะ
บ้าน ฟันเกี่ยวกับเพิ่น
หกสิบเจ็ดว่าติปู
หกสิบเจ็ดเพิ่นเสีย
อ่า
อืมหกสิบเจ็ด
เพราะว่าเงินยื่นให้เพิ่นและเด้
เออ เออ
แม่นเงินน่ะยื่นให้เพิ่น
มันจะอยู่นำเพิ่นบ่
อ่า
เออ
ยื่นให้เพิ่นแล้วเงินไม่ร้อย
นั่นแล้ว
ใส่มือเพิ่นแล้ว
ครับ
อืม กันไว้หกเจ็ด
อัน อันมือฝันมือลุ้นมาน่ะก็มาตีแล้วก็เลยตีเลขหนึ่งสี่หั่นล่ะ
โอ
ครับ
ฝันมือ้ลุ้นมา
ครับ
ฝันเด็กน้อยคือเก่านี่น่ะ
ครับ
ครับ
เด็กน้อยคือเก่า
ครับ
โอ้จำได้แล้วบัดนี้
หืม
ครับ
ฝันฝันว่าปู่นี่
อืม
ไปบ้านบ้านหลังที่อดีตอดีต เคยมีลูกมีเมียมาแล้วมาหลังจง
ครับครับครับ
ครับผม
มาบวช
ครับ
อดีตเมียน่ะ
ครับ
มาบ้านหลังนั้น
ครับ
บ้านหลังเก่าเคยยุ่งกัน
ครับครับ
อืม
กับลูกชายเดี๋ยวนี้อายุยี่สิบห้าแต่ว่ามันกลับเป็นผู้น้อยๆกำลังยางนี่แหม่
อืม
อืม
เด็กน้อยกันหนึ่งอยู่แล้วบัดเนี่ย
ครับ
ครับผม
อันผู้หญิงนั่นก็ยังอดีตเมียเนี่ยก็ก็สี่
ครับผม
ครับ
อืม
ปู่นี่ก็เกตบัดเนี่ย
อืม
เกตแปดเด้
เออ
พระเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับผม
ตีเกตตีแปด
อืม
บัดนี้เขาอยู่ทั้งบันได
อืม
ลูกเป็นนางอยู่หลังตู้
อืม
ปู่น่ะยืนอยู่หลุม
เออ
ปู่ก็เลยตีว่าเลขบน
อ๋อ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่น่ะหนึ่งสี่น่ะเพราะว่า
อืม ครับ
ยังยัง
เด็กแม่กับลูกน่ะมันเป็นหนึ่งกับสี่เด้
ครับผม อืม
แม่เป็นผู้หญิงลูกเป็นผู้ชาย
เออ
ครับผม
ลูกกับเด็กน้อยมันก็หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
โอ้
เดี๋ยวนี้มันใหญ่ล่ะแต่ว่ามันในในฝันน่ะมันน้อย
ครับผม อืม
ในฝันน่ะมันน้อยซ้ำอายุสองขวบหรือขวบกว่ามันกำลังยางนี่ไหม
ครับ อืม
นี่ล่ะจำได้แล้วต่อต่อมือเด้
ครับอืมต่อ
ครับผม
ฝันต่อคืนเลย
งวดเลย ครับ
หลังจากคืนที่ฝันเห็นอดีตมาล้างแมนอยู่ล่ะ
อืม
อ่า
ครับ
ครับผม อืม
นั่นล่ะก็เลยตีเป็นเจ็ดหนึ่งสี่คือเก่า
เจ็ดหนึ่ง
อืม
อ่า
สี่ สามตัว
เจ็ดเนี่ยคือปูเนี่ย
ครับผม
ครับ
ครับผม
ปูเป็นยังห่มผ้าไปอยู่เด้
ครับ
บ่แม่นใส่สุดฆราวาสเด้
เจ็ด หนึ่งสี่มันเป็นเลขบน
เป็นเลขบนเพราะว่าเขายืนอยู่สูง
ครับ
เขายืนอยู่บันไดสั้นที่ห้าที่หกพุ่นน่ะ
อืม ครับ
แต่ปู่ยืนอยู่ดิน
อืม
ได้เหลียวเบิ่งใช่ไหม
อ๋อ
ได้เงยคอเบิ่งแต่ลูกผัดยืนเป็นนางย้วนอยู่ตู้ตู้นั่นน่ะก็เพียงกันเลยกับ
ครับ
ครับ
แม่น่ะ
อืม
ครับ
แม่ถือไม้กวาดอยู่กวาดบันไดอ้าวมามือเช้ามามาตีจำได้แม่นอะไรจะมาตีเอาอีกแล้วเจ็ดหนึ่งสี่ข่อยมาอีกแล้วซั่นดอก
อืม เออ เอ
<laughs> โอ้
อ ตัวเก่าอะ
เออคันเจ็ดหนึ่งสี่เราข่อยมันอยู่เด้ซั่นดอก
มัน
เออ ตัวนี้
มันตัวนี้หลายเทีย
ครับ
มันน้ำตัว
เนาะ
เออ
นี้ได้หลายเทียอยู่ดิ
อ่าว่าอะไรตอน
ครับ
ปี
นี้
เคยเคยหมานกับเจ็ดหนึ่งสี่
กายกับเจ็ดหนึ่งสี่เห็นบ่ปู
ครับ
หนึ่งสี่น่ะเคยหมานอยู่ตลอดคันเกี่ยวน่ะ
ครับ
ครับผม
นี่ล่ะฝันสองคืนน่ะ
เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็จำแม่นแบบว่าจำจำแบบบ่แม่นลางๆเลยล่ะแม่นชัดเจน
เออ ครับ อืม ครับผม
แต่เขามันบ่เป็นตัวเลขเขาตีเอา
เออ
ครับ
แต่อันเงินใบร้อยน่ะเป็นเห็นฮอดเพิ่นใส่แว่นบ่ล่ะ
เออ
ไอ้รูปเพิ่นน่ะ
อืม
ครับ
พับเคิงพับนั่นพับไปสองสั้นน่ะ
ครับ
จะได้เป็นกับผมเนาะฝากตอน
อืม
เลขใบร้อยหั่นล่ะเลขเงินก็ได้
แนวทางเรื่องเด้อ
ในหลวงก็รอเก้า
ครับ
ครับ
ในหลวงในเงินรอเก้าอันนึงเก้าหนึ่งสี่อันนึงเจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
อืมมาเนี่ย
จำได้แล้วบ่
เก้าก็
อืมครับผม
ตัวเน้นมันบ่ปูครับ
เน้นหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เน้นสามตัวมันมันเคยออกอยู่เด้อเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์
แม่นอยู่ครับ
เขาเจ้าถือได้เลี้ยงกัน
เคยออกหลายเทื่อ
อยู่เด้โอ้ยมันไอเอา
โชคมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
เอาขังซุ่มไว้แล้วนะเนี่ย
อืม ครับผม
ตัวหนึ่งซี่คือขังซุ่มไว้แล้ว
หนีไปใส่บ่รอด
นี่ไม่ใช่เพราะเราซุ่มกันที่ดี
<laughs> ครับ
บ่หนีให้บิดออกได้
ครอบไว้เรียบร้อย
<laughs> คอไปเรียบร้อยโอ้สองสองคืนฝันสไตล์เดียวกันแม่
ครับ
ครับ
พอจีว่านะมันจะตายเด็กน้อยกับผู้หญิงแต่ผู้หนึ่งสูงอายุเป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งอะอายุปานกลาง
ครับผม
ครับ นี่ก็เป็นปูประชังไว้แล้วพี่น้อง
ขังไว้แล้วขังซุ่มไว้แล้ว
มัด มัดใส่หินไว้ต่างหากหนีไปใส่กับบรอดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางหนึ่งสี่เนาะ
อืม
หนึ่งสี่แนวทางคือเน้นๆหนึ่งสี่
ครับ
เน้นเน้น
นี่ก็จีวานเพราะว่าเพิ่นเสียก็เลขออกหนึ่งสี่
อืม
ที่เพิ่นเสียเผาศพมาแล้ว
ครับ
บ่รู้เลขออกเลขออกหนึ่งสี่เลขล่างปีนั้น
อืม
ยังจำได้อยู่
ครับ
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่ะให้โชคเข้ามา
อืม
โอ้กันฝันเกี่ยวเพิ่นย่ำได้ดี
คันเกี่ยวกับเพิ่นน่ะแม่นแม่นมีโชคเด้
ครับ
ครับผม
แล้วก็เลขออกออกออกหนึ่งสี่รถโดนๆจังก่อน
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางของปู่ธาตุใหญ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปู่พระธาตุใหญ่งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเป็นหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับรูปแบบแนวทางกสิเน้นไปทั้งเก้าหนึ่งสี่ สองตัวสีเน้นไปอยู่ที่หนึ่งสี่ส่วนเจ็ดหนึ่งสี่เป็นตัวรอง สองตัวก็ตัดออกมาสิเป็นเก้าสี่หกสี่เจ็ดหกเลยนี่เลขอายุคุณแม่พันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลวงปู่เพิ่นมั่นใจคักหลายขนาดงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน บ่เคยมั่นใจคักปานนี้จักเที่ยเพิ่นว่างวดนี้กับพี่น้องก็ไปพิจารณาเอารูปแบบแนวทางปู่ธาตุใหญ่ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ